มาหากินกันหน่อยชาวบ้านเนี่ยไปกันค่ำกลางคืนแบบนี้พกไฟไปด้วย
ดีครับ เฮ้ย
พกเพลงไปด้วยเปิดให้มันกระหึ่มเลยแล้วไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยแบบนี้ก็ไป
เติร์ดเติร์ดเติร์ด
ไปตืด
ปาร์ตี้เหรอ
เติร์ดเติร์ดเติร์ด
กันเลยค่ะ
เติร์ดเติร์ดเติร์ดฮะ
นี่ เฮ้ยเฮ้ยมันตืดจริงเหรอมันไม่ถึงตืดอ่ะน้องใบตอง
ฟังให้ดี ฟังให้ดีมันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดก็เป็นได้
เออ
อ้าว
เราก็คาดหวังว่าแสงสีมาแบบนี้น่าจะตืดแต่ปรากฏว่าไม่ได้ตืดนะจ๊ะ
อ่ะ
จริง
เป็นเสียงของแมงจีซอนหรือแมงกระชอนนี่แหละค่ะเขาเปิดจากมือถือเพื่อล่อแมลงให้มันออกมา
เอ้า
เฮ้ย
แล้วชาวบ้านเขาจะได้จับกันอย่างง่ายดายนี่คือบริเวณทุ่งนาหนองจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะ
เออ อืม
ชาวบ้านบอกโอ้ยเดี๋ยวนี้สมัยนี้เทคโนโลยีมันล้ำเลิศมีแค่มือถือเครื่องเดียว
จริง เออ
แล้วก็มีสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณ Wi-Fi หน่อยก็พอแล้วนะคะเขาก็เลยเปิดเหมือนกับเสียงร้องของแมลงจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดแบบนี้ค่ะ
อะฮะ อืม
แล้วก็เชื่อมต่อไปที่เครื่องเสียงในรถยนต์เปิดให้มันกระหึ่มไปเลยจ้า
โอ้
แล้วแค่นั้นไม่พอนะต้องเตรียมถังน้ำกะละมังต่างๆมารองรับแมลงที่มันจะออกมาแบบนี้ส่วนวิธีการเนี่ยคือเขาจะใช้เท้าเนี่ยเหยียบไปตามพื้นดินตามทุ่งนาที่มีน้ำขังเป็นการไล่ให้แมลงจีซอนมันออกมา
เออ เอาทำไมอ่ะ อ๋อมันจะบินขึ้นมาใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะคุณอย่างคุณพี่สมคิดสายแก้วเนี่ยไปกับญาติพี่น้องเขาบอกว่าอุ้ยจับกันสนุกสนานเลย
นี่
นี่เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ
เออ
เขาทำกันอย่างสนุกสนานอบอุ่นแล้วมีความสุขมากเลยนะคะแล้วพอจับได้แล้วยังไงต่อคะนี่ตะครุบกันไปอุ้ยสนุกสนานอารมณ์ว่าเหมือนกำลังเอาโปรยทานอะไรยังไงอย่างนั้นทีนี้เขาไปทำเมนูอาหารการกินอย่างเช่นทอดแมงจีซอนคลุกเกลือ
อ๋อนี่ อ๋อเหรอ
อืม
อันนี้คือเด็ดมากนะเค็มๆมันๆนะหรือบางทีก็เอาไปแบ่งให้กับญาติพี่น้องหรือเอาไปขายค่ะ3
ครับ
กิโล100 บาท
โอ
เฮ้ย
เวลาเอาไป้ขายต่อขายกิโลละ80 ถึง 100 บาท
เออสร้างรายได้
อา
คือน้ำลายแป๊บหนึ่ง
เออเดี๋ยว
มันดีมาก
อยากคั่วแล้วเหรอคะ
<chuckles>
จริงๆเห็นแค่นี้แล้วก็นึกถึงเมนูต่างๆมากมายเอาใครนิยมก็สามารถไปหาซื้อกันได้ค่ะ
ครับ
ค่ะแหมพูด